นิสัย ป้า
ว่าแนวใดอะน่ะ
ป้าน่ะเขาว่าพ้อเห็ดปวกแม่ พ้อเห็ดปวกแม่
ไปแปะเบิด
พี่น้อง
โอ้ย พุ่นเต็มเบิดป่า โอ้ย
เฮ้ย มันเข้ายินบ่ หั้นเด้
ฮะ
เขาหาหน่อไม้แล้ว
หมู่หาเบิดแล้ว หน่อไม้นี่บ่มี
<laughs>
จำเป็นอยู่ค่ะ ว่าไปบิดมาอยู่
พวกหนู พวกนก พวกกระแตกระหอก ก็สิหลายแท้นี่ โอ้
มันสิโผล่ยังดินออมนู่นนี่แม่หน่อไม้
บ่
เห็ดปวกบ่
ดินมันโอบไว้
คือเนาะ แถวนี้เนาะ ป่านี่เนาะ คือสิมีเห็ดเนาะ มันซุ่ม มันอันนั้นเลย มันซื่นเลย เห็ดปวกคันเขาดอนเนาะ มันสิหอมโลด แถวนี้แสดงว่าบ่ทันมี
สบายดีพี่น้อง กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะ มื้อนี้ก็ พี่น้อง
มาพบกับน้องรัฐ Khamseng คือเก่า พี่น้อง
คือเก่าพี่น้อง
หาหน่อไม้
สบายดีพี่น้อง ก็คือพี่น้องมื้อนี้เข้าป่าพี่น้องเนาะ มาพบพ้อกันอยู่ป่าพี่น้องเนาะ มาหาหน่อไม้ เพราะว่าพี่ตามกับเอื้อยกิ่งเพิ่นสั่งมา ว่าอยากได้หน่อไม้เนาะ เฮาก็เลยมาหาหน่อไม้พี่น้อง สิเอาไปฝาก มันขึ้นยาวหมดเลยเนาะ พุ่นอยู่เทิงพุ่นเนาะ
กินปลาเบิด
มันอันนั้นเป็นไร เป็นลำเป็นอันนั้นหมดเลย มาหาหน่อไม้ไร่พี่น้องเนาะ สิเอาขึ้นมาไปหาพี่ตาม พี่ตุ้มตาม หรือว่าพี่กิ่งเนาะ อยู่ทางอุบลพุ่นแหละ ทางศรีสะเกษพี่น้อง ก็สิขึ้นเมือมื้อนี้แหละ ขึ้นเมืออันปากเซเนาะ กะมื้ออื่นเฮาก็สิเดินทางเข้าช่องเม็ก เข้าอุบลซั่นซะเนาะ สิข้ามไปหลิ้นลองเบิ่งพี่น้องเนาะ บ่เคยไปจักเทื่อพี่น้อง ตื่นเต้นพี่น้องเนาะ อ้ายเพิ่นว่าอยากหน่อไม้เนาะ ก็เลยว่ามาเลาะเนาะ เลาะเอาอยู่ในข้าง
หน่อไม้
ข้างหน้านี่แหละ นี่เด้
โสด
แล้วเฮาก็ไปซ่อมเอาเนาะ ตัดเอาเจียนเอางามๆ พี่น้อง เลาะเห็ดปวกเลยพี่น้องเนาะ เพราะว่าเห็ดปวกก็ออกพี่น้อง เมื่อวานนี่เขาเก็บหลายอยู่ แล้วก็มันก็เน่ามันเปื่อยนำ
หมดแล้ว ไม่มีเลย เอาคืน เอาคืน
ลงลุ่มบ่บัดนี้
เออ ลงลุ่ม
ลงไปหาเที่ยงแล้ว
เออ ไป
เจียนมันหน่อย ไม่เจียนเหรอ
นี่นะ อันนี้บ่พออยากเอามา
ไปเบิดบ่แข็ง แข็ง
อันบ่มีบ่
ไม่อีสางอันน่ะเหี่ยว
หน่อไม้
อันนี้ยังพ่อเขาขึ้นออกตัวนี้
มากันสี่คนพี่น้องเนาะ กับป้าเพิ่น
อ่านที่ตายจะแดก ไป ออก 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 เบิ่งมันเหี่ยว
หอมคือกินเห็ดเด้อเธอ
จะได้ดวง
อ่ะ กินเห็ด ตลอดเข้าไปก็อาจสิพ้อ
มายังได้กันแน่นี่ยังจะว่าได้กิน
คือมีเห็ดปลวกนะพี่น้อง เหลือง เหลืองหมดแล้วพี่น้องเนาะ
หาบ่แห้งมื้อนึงนี่ ไผมาหาอัน บ่แล้วว่าบ่มีคนมาหาลุงนี่ก็ดิ เว้าแนวใดวะ
ว่าผู้สาวนะคะ
มีบ่คนมาลุงมีบ่วะ
โอ้ ขาวงามเลยพี่น้องเนาะ เบิ่งเป็นงูน เป็นเหลือง มันเหลืองหมดแล้วพี่น้องเนาะ นี่วางนี่ นี่เห็ดเมาได้พี่น้อง
บ่ได้ส่วนนี่ เห็ดขะเมา
เห็ดเมาได้แล้วพี่น้อง ทางลุ่มพุ้นงามเลยพี่น้องเนาะ แต่ละปีนี่มันน้ำอยากท่วมพี่น้อง แต่ว่าปีนี้น้ำบ่ท่วมเนาะ ฝนฟ้าดี กะเฮ็ดให้นางามพี่น้อง ปีนี้งามงามเป็นพิเศษเลย เหลืองคักเลย
หาบ่เป็นพี่น้องนี่
บ่มีหน่อไม้เด้อ
เอาแล้วค่ะ เอา เอา
ไอ้ตามกับพี่กิ่งสิได้กินอยู่บ่น้อ
เอาบ่อุในมื้อนั้น บ่อุคือสิได้
ปานนั้น
เออ มาหาหน่อไม้เด้อ เขาทำบ่
พาน้องรัดเข้าป่าหาหน่อไม้ บ่ถือน้ำมาอยู่บ่
บ่
ข้อยย่างเข้ามาฮอดนี่แล้วหิวน้ำพี่น้อง อยากพ้อเห็ดปวกเด้พี่น้อง เด้ พ้อแล้ว หน่อไม้
คิดว่าพ้อเห็ดปวกกินเหรอ
หน่อไม้ หน่อไม้ ได้เบิ่งเทิงกันยอดหนึ่ง
เออ หาเมียดมา
ตัวนี้แหนงมันบ่เอา
นี่เด้
หน่อย
เออ เฮาซาแล้ว
บ่เอาเลย จักแล้ว
มาเบิ่งก่อนก่อน มาเอาอันนี้นี่ เนาะ
ฮะ นี่ใช่ ป้า
ว่าแนวใดอะน่ะ
ปะน่ะเขาบอกพ้อเห็ดปวกแม่ พ้อเห็ดปวกแม่
ไปแปะเบิด
พี่น้อง
โอ้ย พุ่นแต่เบิดป่า โอ้ย
เฮ้ย มันเข้ายินบ่ หันดิ
ฮะ
เขาหาหน่อไม้แล้ว
หมู่หาเบิดแล้ว หน่อไม้นี่บ่มี
ไป ไป เก็บ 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 เจ้าพี่น้อง โชคมานาลีมื้อนี้ โตพี่น้อง พ้อของแท้แล้ว พ้อของแท้แล้ว
ลาย
เจ้าของ เจ้าของหน้าเขาเอิ้น
เยอะเยอะ
เจ้าของหน้าเขาเอิ้นถามพี่น้อง แม่ยัง
เด้กล้องแล้วปีหน้าบ่ได้กิน
บอก
อย่าสู่กล้องอย่าสู่กล้อง
กล้อง โอ้ย มันก็อันนั้นเด้
<coughs> อยากอ่อนๆเนาะ พี่น้องเนาะ เด้แถวมันจุ่มมันก็จุ่มอยู่
บ่ได้กินดอกกานตัวก็เอานี่
ไม่ต้องใส่แนวจีมเด้อ
มันนะบ่จีมดอก
เป็นสันเนาะ
หักเอาหักเอาโหลด
ใช่เห็ดปวก
พากันเหยียบไปตะผึดตะผึ
บ่ได้แนวลงดินมันดอกหน่อยเนาะ เธอพี่น้องเอ้ย
ดอกหอยมันก็เต็ม
ว้าวอยู่ได้คืนมาองยานี่คืนมาแต่หิมหวยในองยา
พอเฮ็ดแม่ว่าซั่น
เออพอเฮ็ดนะแม่พี่น้อง
พอได้บ่เอาพี่น้อง
จนว่าเหยียบ
ว่ามันเอามันคือนี่จนไปอาบน้ำนี่ บ้าน
อยากแล้วอันนั้นแล้วนะ
อยากบวมน้ำนะ
ก็บอกเก็บใส่กระตาใหม่
เออ
เอาหน่อใหม่มาใส่กระตาตัวนี้
เนาะ ตัวนี้มันสิอันยมเนาะ
เอ้า ทอกจ้ะ
โอ้กูสิมีเข้าไปเลยอยู่ไหน
เออ
ผู้ทางแคมผู้อุ้ย
โห
ว่า
ลายอยู่ลายอยู่
เอามาเปลี่ยน
ลายเติบอยู่
เอาหน่อใหม่ใส่อันนี้ใส่กระตาย่างนี่ เอาเห็ดใส่กระตาย่าง
พอ
เอ้ยเอาเห็ดใส่กระตาใหม่ เทไปเทมานี่สิ
อืม
มา
ใส่
อืม
ใส่น่ะก็จุ๊ย
โอเค
จะเบิ่งหน่อไม้นั่นก็บ่ได้ซ้อมแล้ว
เจ้าสิไปใส่
แห่เขาสิไปหักหน่อไม้
บ่ไม่ใส่หน่อไม้เจ้าเห็น
พูดเด้
เวอร์
เออบุเขาไปเลยยานามิอีกทางน่ะเห็ดปวก
เออมันสิบ่ลามไปเลย เอาก็ไป
โอ้โหโอ้ตัวนั้นจุไม่แท้
เนี่ยนี่คือว่ามีอันใหญ่บักใหญ่บักใหญ่
เออแล้วแต่ มีบ่แถวนั้น
แค่นี้คือว่าแข็งอยู่เด้อ
เก็บเห็ดปวกเออก็ละ
เอาบริเวณไปห่มซักอันนั้นนะอู บัดเมื่อแวงซักเนาะ
พี่น้องเอ้ย
เออ
แค่นี้จักแล้วบ่จักโอ้โหง่อยพวกนี้เบิด นี่
อากาศมันแข็งมันสุด
เอาไปมือป่ามือดก แหมแล้วเก็บแนวไหนซะมาว่าเก็บไปไปไปมาตาอันนี้
พี่น้องเอ้ย
อืม
เห็ดปวกเห็ดปวก
สิได้มาน้ำกดไม้เนาะ
มานคักมื้อนี้
บ่ละช่องย่อ
เขาเอิ้นว่าด้วงมันส้มพง
ไปหาคุกก็ได้
<laughs> ด้วงส้มพงพี่น้อง
ตัวนี้แข็งเว้ย
อยู่หิมน้องพี่น้องเอ้ย
เกาะหักเกาะบนนั้นรัด เอามันเอา
โอ้ เห็นบ่พี่น้อง ตัวขาวๆขาวๆแม่นเบิด
ได้มีแต่ซ้ำตัวนี้เนาะ
เก็บหน่อไม้
อ่ะ
หมอมันง่ายตักเหมา
เห็นบ่ลัดมีตีนฮะ
อืม
เอานี่เด้อ
นว่าจูดกูพี่
นี่เลยพี่น้องก้อนหน่อไม้ไร่เนาะ นี่ แซ่บที่สุดในหน่อไม้ก็คือหน่อไม้ไร่นี่แหละ เอาเด้อ ได้บ่ซ้ำนี่
ได้
ลายเหรอ
เลาะ เก็บหน่อไม้ไปนำเลาะหาเห็ดปวกไปนำพี่น้องเนาะ ยันว่าพ่อให้พี่น้องนี่ดีเห็ดปวกเฮาก็ได้
แกงหนึ่ง
อืม
เอาซื้อเลยจ้ะ
อืม โอ้
โอ้ย
หน่อไม้ก็ได้หลายเติมพี่น้อง ไป
เป็นปลาเป็นแบบปลาอันนี้เด้อเนาะ
พี่ไปทางปลาอุเจ้าพี่ ก่อมันลาย
เป็นแน่ๆแน่ๆแน่ๆ
คักอะไรพี่น้อง คือสิพอนี่
จะบ่พอ จะบ่พอ มันปรุงใหม่เนาะ มันจะได้บ่
นี่เป็นป่าอันนี้เนาะมันบ่ได้เป็นโก้เนาะ
มันแบบมันโปงอะไรแหละ
มันนี่เอ้า
แบบว่าปงย้ายไปเลย
บ่ปะอุ
ฮะ เออเอา
อืมเดี๋ยวได้ไปจบมัน
มา มีแต่ปลาอันใหม่ หน่อไม้ไร่เด้พี่น้อง แซ่บที่สุดเลยเนาะหน่อไม้ไร่เนาะ
เออ
หมดในบรรดาใหม่กับหน่อไม้ไร่นี่แหละ แซ่บกว่าหมู่พี่น้อง แล้วก็หายากได้ จะเพราะว่าหมู่มาหาอยู่นี่เนาะ มันเป็นป่าของมันโดยเฉพาะ
เนาะไปใหม่ง่ายๆเนาะ
เออนั่นดิ คันบ่เสียนเด็กบ่ได้เห็นเลย
บัวมันเป็นแบบ หมดมันคืนแล้วมันก็เป็นนั่นไหว
เด้เฮ็ดอันนี้
เฮ็ดอีหยัง
อันนี้บ่หมูแกงใส่หน่อไม้
เฮ็ดอันนั้นบ่เฮ็ดหูนู
อันนี้ๆแม่นบ่
เออเฮ็ดหูนูขาว
อันนี้ลายเด้ นี่พี่น้อง นี่
หื
แกงใส่หน่อไม้แซ่บเด้นี่เห็นแม่แบะแกง
หน่อไม้บ่
ตอนหน้า
มันสั่นไล่จะต้องเอามีด
เออเออ โอ้
พวก
จำเป็นอยู่ค่ะค่ะว่า ไปบิดมาอยู่
หนูพวกนกพวกกระแตกระหอบก็สีลายเพิ่น
มันบ่ลม
โอ้ ต่ำไปเลย
มันบ่ลมมันกากน
เจอลายทอด
ผู้อ่านวิทย์ ผู้อ่านวิทย์
อย่าไปนะคอยบ่วิทย์มันฆ่ากน
เป็นยัง ผู้อ่านวิทย์บ่แล้วยังไปกดค่าพี่น้อง น้ำปองเอาน้ำใหม่ โก เอากลใหญ่สิเถอะ สาธุ ได้ลายเลยเด้อท่าน มีแต่อันนั้นมา
สิใส่นี่ใส่เอออันนี้อูมา อันนี้อีกอันหนึง
มีแต่หยอดอันนั้นเนาะ พอดีกิน มีดอกปลาหน่อไม้ไหลนะพี่น้อง
นี่เด้อูอันหนึงนี่ โอ้เป็น
คันบ่เสียนนั่นนี่ก็บ่หาบ่ได้เป็นนะพี่น้องนี่ดินี่นี่นี่ตัวใหญ่นี่ มันเป็นคือแบบมันคือบ่แม่นหน่อไม้นี่พี่น้อง เป็นดำๆเป็นหอเป็น
ไป
นี่พี่น้องนี่ ตาบ่ดีนี่ คือว่า ยาวโพดเลย
อันนี้ฐานกดค่ะ
เอา
นี่
อ๋อ
นี่
กินคือหมักบกนี่เนาะ
แค่นี้มันชุ่มเลยพี่น้อง
บ่น่ะมันกินคือหมัก
ไหลเลย
น้ำมันชุ่มเลยคล้ายๆว่าน้ำคับน้ำบกบอ
จะเบิ่งน้ำก่อนบาดเลยดิ
ซ่อมเนาะบัดนี้เนาะ
เจ๊ส้มอีกแล้วพี่น้อง
ซ่อมใส่
เสียปะเตย ว่าแสบตา
คล้ายๆว่าน้ำคับพี่น้องน้ำอะไรเลยนะ
มัน
หมดลายพี่น้อง มาเอาอยู่พี่เนี่ย
มาหอดนี้แล้วไปแนวได้บัดนี้ ออกคืน บ่ ว่าไปเลย นะขึ้นไปนอนเทิง เจ้านี่ก็มีก่อน
มาใส่เอาแม่กระตา นี่เด้ นี่มีแต่ป่าหน่อไม้นี่
ขึ้นไปฝุ่นปะ
นี่เด้นี่อุแถวนี่ก็แต่หน่อไม้
แล้วก็ไปหัน
เป็นไร
เต็มเลย เต็มเลยพี่น้อง รับแล้วบ่
ยัง
นี่
รับแล้วบ่ ยังบ่ทันได้รับ
คิดว่ารับเลย
อยู่น้ำ
มิดอยู่
น้ำบ่ถึง
บ่
กระหายน้ำกระหายน้ำ
หักก็บอกเลยว่าสิบ่เบิด
เขาบ่ได้เอา
โอ้ย สอบบ่กระบอก ถ้าบ่หักกระปายมันเลย
แต่สิหักเอาแต่ป้ายแล้วมันลงมาน่ะ
เอียวัน
ฮะ
ผักกูด
ผักกูด
แม่นบ่
ผักกูดเท่านั้นกิน
มันคล้ายๆในหนังเลย
เออ เขาแบบในหนังอะนะ
ปลาลาปลา
แบบในหนังเขาเดินป่านั่นนี่เลย
อันโตน่ะคะเด้อีสังขนาดนี้ มองอันนั้นไดโนเสาร์อยู่
เออ
ตัวนี้นี่เดือน 11 มันสิออกแถวนี้
เฮ็ดบ่
มาแล้วอันนี้
หน่อไม้
หน่อไม้มันแช่น้ำหลาย
แช่น้ำหลายเดี๋ยวมันบ่
ถ้าน้ำมันอันนั้นแล้วเนาะ
ลงนี่เด้
นี่แต่ป่าหน่อไม้ไร่พี่น้องเอ้ย
สายไฟนั่นนี่
เออ
ส้มนี่
เอ้า ลุยมันนี่
ได้ตัวจอยกับบ่ดู เฮ็ดตัวนี่ดุบครึ่ง
เพิ่งกระตามันซ้ำเจ้าแล้วนี่
ก็อย่าสุหานใจเวลาหยา
ไฟมาแต่ละเทื่อเด้งเข้ามาในโหลนั้นจนหากับแม่สองคน
อยู่ในบ้านไหนนะบัดนี้พี่น้อง อยู่ในป่าตึบๆเลยพี่น้อง
ตัวนี้ก็ตั้งว่าลำลิน้ำไหลเอาอะลี
เอามาโหลดสิไปเสือป่าเจ้าหา
กินหลายคนเอาเนาะ
เออ
สิบ่พอกัน
มึงกูเรือกระตา เอ้า
โอ้ทางออกนี่
ใช่
นี่บ่
เออออกไปพี่เอาไปใส่บ้านหนาอันนี้ก็ออกไปหาปออบ
ออกไปหาใครนะ
เท้าอบ
ไป
อะหน่อย
อายลุงมี
อายลุงมี
อยู่ใน
เราไปถือกัน
อยู่ในกลางป่าพี่น้องวันนี้เนาะ ยุบเลยหาทางออกพี่น้องเนาะพ่อเลย หัก
มีลมพอ
เลาะหักออกไปเลยเนาะ
ใจสิขาดเลย
เออบ่มีล่มเลยเอาเลย
ไปยากยากบ่ได้กับหัวโยะลง
น้องรัดอันหัววิทย์ข้าแต่ก้นพี่น้องบุปลาหน่อไม้ก้นใหญ่โพดบ่ไหว <laughs> บ่ผ่านบ่ผ่านพี่น้องนั่นนี่เนาะ
บุหาหน่อไม้บ่ได้
เออหน่อไม้ไล่พี่น้องเอ้ย
เออก่อนตอนนั้นเขาบ่ได้ไปนะหันอูหั่นดิแม่นหน่อไม้ก่อนเด้อเบิ่งก่อน
มันมาโจดบ่
บอกไป
ที่ทำไมโจทย์
ก่อน
โจด
เป็นทำไมไล่
เออคาราเอาแล้วอะตัวแม่มาอันนี้เป็นตันจะเลยจะเนี่ย
เอาเฮียเลยลงแล้ว
ปลาหน่อไม้ไร่ นี่แหละอ่านประวัติความเป็นมาของหันเนาะ หน่อไม้ไร่นี่แหละพี่น้องตัว มีครอบครัวหนึ่ง
ได้คนเมื่อบ่
ที่ได้ลูกเคยพี่น้อง ได้ลูกเคยแล้วก็ใส่ลูกเคยไป
ห้าไม่ไหล
แต่ก่อนทำไมไล่ดิโอ้ทาง
หา
บอก
ไปตัดหน่อไม้ไปตัดไม้ไร่
เออก็
ไปจะเถื่อบ่
พี่น้องเนาะ
บอ
ไปเอาไม้ไร่พี่น้อง
ไล่ลี่หลัดก่อนไม่ไล่
คนมาหอจะได้หนี
อยู่ไสทางนาผู้
ไปหนีเออ
ไป
ผู้เตาลาวอยู่
เบลละเบลลุงมีบอกให้เขาไปตัดไหมล่ะวะ อันน่ะสมควรสิหาทงย่างใส่ อยากไหนคือบ่ขึ้นไปสิออกมาเฮีย
เอ้า ก็ห่อยาเขายังอยู่สิ
มานำหอยา
โอ้
เดี๋ยวมันเชียร์ทิมเบิดแล้วไป
เอาเมื่อสั่งพอแล้ว
เจ๊รถเด้
ไปละขอบใจขอบใจ
ไปพี่น้องกะมาหอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะมาหอดเที่ยงบนจอดรถนี่แหละพี่น้อง กะเป็นหน้าของ อ้ายเนาะหน้าของ คนรู้จักกันพี่น้องเนาะ กะเพิ่นขายดินขายดอนอย่างนี้แหละพี่น้องจกรถเนาะ
นี่บ้านเฮาคนมันสบาย
ออกมาพี่น้องเนาะได้กินน้ำเย็นก็โอ้ มีแห่งยาวเลยพี่น้อง ยังมันนี่บ่
ไปไปพี่น้องแม่อุบล
งามเลยพี่น้อง
ไป
ยังรถจะเปิดเลย
อ้าวก็ว่าเขาพูดนะ
ก็คือ
ไม่ใช่กับเผื่อเถอะ
พ่อว่าที่สิมาปิดบัด สิปิดอิหยังก็สิขี่มือหากุญแจสิปิด
เอาถือไปเลย เอาถือมา นี่หน่อไม้เฮากับพี่น้อง
เต็มกระตา
เต็มเลย แบ่ง ไปไทยน้ำเนาะแบ่งเอาเมื่อไทยน้ำพี่น้องแล้วก็แบ่งกิน
เอาออกมา
ต้มแล้วก็เฮ็ดแจ่วกะปิบ่
ไข่กันนั่นน่ะเลยจะปิด
ไปพี่น้อง เดินทางกลับ ได้กินน้ำเย็นอยู่เที่ยง เท่านี้ก็มีแห้งยาวเลยพี่น้อง ไป
ให้ลงถ้าเราไปก่อน
มีแต่บิ๊กไบค์ทั้งนั้นพี่น้อง นี่ ไปขึ้น
เอามากราบกลางไหนวะ
โอ้ยตกเลย
มาใหม่โต๊ะ อ่ะ ไป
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 ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้า EP หน้าเนาะเป็นกำลังใจให้แน่ บ๊ายบาย
ก็เอาเพื่อนแน่ตี้ เพื่อนไปใส่แบบ
เอาเจ้าของหน่อไม้
อันนี้จะคล้องหน่อไม้อันนี้นี่
เจ้าของหน่อไม้
ไปไปไป นี่ก็น่าอายเพิ่นเนาะ โอ้ได้กินน้ำมีแห้งยาวหลงเกือบตายเข้าไปหัน <laughs> ไป
ปอมบ่ได้อยู่ปะเกิ่ง
บ่